ได้แล้วได้แล้วได้นั่นอุ้ยมันอยู่มันอยู่ไหนโอ้ โหตัวใหญ่ ได้ปลานวลจันทร์นิ่มแล้ว นี่ได้ตัวน้อยกว่าตัวเนาะ โอ้ยว่าจะมาเปิดคลิปวันนี้ สงสัยจะได้เปิดแล้วเจ้า นี่เนาะ ใส่น่าจะเกิงโลเจ้านี่ มาลองรุ่นด้วยกันในวันนะเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า วันนี้หญิงหนึ่งปลามารุ่นตีหมาย ตรงปลาข้าวโพดนะเจ้าเนาะ วันนี้น้ำแห้งลงเจ้า หลังจากน้ำมาหลายวัน นี่เนาะ วันนี้มามงตัวเก่าตีเพียวไว้เมื่อนละ บ่ค่อยได้มายื้อมาใยเนาะ วันนี้มาแล้วเจ้า ก่อนหน้านี้ยกได้ปลาสร้อยปลาอย่างอยู่เนาะตะกี้ได้ปลานวลจันทร์ น่าจะเป็นนวลจันทร์เนาะมันสีเหลืองเจ้ามันจะยีซก ถ้ายีซกมันจะสีแดงเนาะหนึ่งจำกับสีนะเจ้านี่ วันนี้หนึ่งปลามันรุ่นตะนี่เหมือนกัน มันรุ่นด้วยกันเจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังเห็น นี่ปลาสร้อย ปลาสร้อยข้างลายเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเช็คมุมกล้องพอกำ หันภาพดีก็ กำแหลกบัดท้ายแล้วเจ้านี่ นึกว่าจะมีปลา ปลาข้างในเจ้า ปลาออกตั้งกลางปลาถ้าจะลงเจ้านี่น้ำลงเนาะ น้ำลงปลาถ้าจะลงนะพอแล้ว โดดเข้าจำพอแล้ว กล้องเปิดคลิปอย่ามาอี ที่เข้าเกือบกุหลาบเจ้านี่มันเป็นปลาน้อยเนาะ ปลาปกป้อม ปลาสร้อย มันอ่อยแกบไปตัวเจ้า แกบมาอ่อยหล่อปลาน้อยกันเนาะ <laughs> มันเข้าใจวิชามารหมด <laughs> หลอกหลอกปลาออก ปลาเดียดในโคนเจ้าด้วย ว้าวอ่ะ ปกป้อมเจ้า สร้อยเจ้าดู ว้าว กา เมื่อกี้ก็เข้าใจแอเจ้านี่ ตอนก่อนนิดนึงทำคลิปเนาะ มาน้ำมันพอมีปลาใหญ่ถึงเริ่มทำคลิปเจ้า เหมือนจะได้หลายตัว เหลือตั้งตัว กองถ่ายคลิปเนี่ยกันนะ กำแหน่งหนึ่งกับปลาไทยแล้วเจ้า เกิดว่ามันจะมีแต่ปลาน้อยเนาะ อันนี้ปลาใหญ่ให้รุ่นก็ เลยอยากเก็บบรรยากาศให้พอสักหน่อยเนาะเจ้าเนาะ เผื่อหม่อนเผื่อหมานเจ้านี่ ตะกี้เข้าเป็นฝูงมันอยู่นะ ตอนนี้มันถ่ายจะหูแล้วมีคนอยู่นี่ต้องเงียบๆสุ่มยกเอาเหมือนเดิมเจ้านี่ โอ้ ปลาขาวหางแดงเจ้า หัวเข้าเป็นหมู เจ้า เหลือตั้งตัวเนี่ยแล้วเจ้า สองตัวสามตัวเอา ปลาสไตมันเนาะ ใจเจ้าปลาสร้อย เออตัวนั้นสด ดีดออกไปกลางกันเนี่ย ปลาอย่ามาโดดนี่ หัวเพะ ลำไม่แล้วก็ อีก กำตัวก็ยังดี หายแซบไปไหนเหี่ยมหู้เจ้านี่ปลา ที่เขาเป็นหมู่เป็นฝูงจัดเหมาะ พักช่วงกันเนาะ ช่วงป่าพักยกเราไปดู แม่เป็นยกตั้งปุ่นดีกว่าเจ้าไม่ได้ก็เดินมาแอวพอเป็นยกดีกว่านะเจ้าเนาะ ดูบรรยากาศน้ำมะตังหลุมพ่อง อยู่ปื้นต้นไผ่หลายคลิปแล้ว <laughs> วันนี้กาอะไรตั้งปุ่นอยู่นะ ตั้งเพกอะไร มันได้มาเมินพอมากับมามันหน่อยเจ้า นี่วันที่3แล้ว ป่ามันมาเป็นหาเนาะเจ้าเนาะ ป่าใหญ่มีนะเจ้านี่ หันมันออกตรงกลางน้ำอยู่ ตรงข้ามหน้านี่เป็นวังนะแม่ น้ำแห้งมาน้ำเลิกว่ะ อ้าว ลม หันได้ละได้ละได้ละนั่นอุ้ยมวนอยู่แม่มวนอยู่แม่ อีกา เขาถ่ายอยู่ ปลาเนื้อนวลนี่มันโดดเจ้า ลูกก็เมาเหมือนกันปลานิน <laughs> ตัวน้อยเนาะจางไปยังฮือ
หนาว ปล่อยนะไปวันหนามันใหญ่ไปมั้งเอา
แม่น เอาไว้ปล่อยมันใหญ่นั่นเนาะ
ปล่อยมันใหญ่ก่อน
<laughs> มีอย่างก็อ่าน นี่แก
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวปลา
หนึ่งตัวปลา
<laughs> เคเจ้าเดี๋ยวน้องไป รุ่นแหมกำ ไปแล้วเจ้า มันจะหาไก่กันนี่อยู่นี่มันได้ เดินไม่แอวไม่เยี่ยมเป็นพอนะเจ้านะ ถ้าเป็นได้ก็โอเคอยู่ เป็นได้เขาได้จะได้อยู่เป็นกูกันนี่เจ้านี่ เคเจ้าไปรุ่นต่อเจ้า สองตัวข้างนอกตัว พวกป้อมใช่ไหม หมอหัวจะได้ป่านนจันทร์อันกับ ถ่ายคลิปมันจะแหลกแล้วเนาะ ตอนนี้ได้ช็อตเด็ดแล้วเจ้า <laughs> เรื่องของเรื่องคือหันน้ำแห้ง แล้วก็บ่มั่นใจจะมีป่านักก็ เลยลองยกพอก่อนเนาะเจ้าเนาะ จะได้ช็อตเด็ด ปลาซิวปลาซิวปลาซิวเอาปลาซิวก่อน <laughs> หมดได้ตัวนี้ ตัวน้อย ใส่โอเคเจ้า ใส่ถอดได้อยู่ นี่นะ ออกไกลแต่ไกลว่า เข้า ออกไกลขนาดตัวจัดใหญ่ เข้าสักคำเจ้า โอ้นี่ก็ออกยาก แต่ว่านี่ลืมเหล่าให้ฟังเจ้านี่ ออกไปหมดเลยยัง สัตว์ละ ลืมเหล่าให้ฟังเนาะงูเจ้า มาติดจำอย่างหนึ่ง โอ้ย มุมเนี่ยนี่ เนี่ย มันเอาหัวซุกเข้าไปเจ้า หัวมันเข้าไปในจำประมาณ เกือบขืบเจ้านี่ แล้วกับนี่มันกิ๊กหวันจำอย่างหนึ่ง หนึ่งยกมา บะจ่างเจ้าออกจะได้ กลัวก็กลัวอยู่เจ้าแต่ว่าก็ต้องเอาออกเนาะ จำเป็นกำตัวมันเจ้าใกล้ๆหัวมันนะ กำไว้หางมันกับปั้นมืออย่างหนึ่ง ก่อย ข้างนี้ก็ต้องระวังปากมันครบเจ้าก่อยเลาะออกกำตากำตา ดินเป็นงูมีพิษโอ้ปลาใหญ่เนาะ เป็นงูไซเนาะ เลยกายุบ มากองออกเซ็ตปลายี่สกก็เข้าปลาน้ำจันก็เข้าจำ เป็นที่โจกเจ้า คาดว่าคงมันตายเพราะว่าอย่างหนึ่งพออย่างหนึ่ง ขวางปล่อยมันไปมันเลื่อยไปได้อยู่เจ้า มันหัดคอตัวเกาแน่นขนาดเลยอะมันกิ๊กอะมันหวันอะ มันบิด จน ตาจำติดคอมันแน่นขนาดเจ้า มาเนี่ยป่ามันดิ้นเนี่ยกันมาซอกกินป่าตั้งปืนเจ้านี่ จะเข้ากระชังเนาะ นึงไถวางขวบใส่มัน ไปไหนให้มดแต่เจ้าเข้าจัดท่า ใส่มันไปตั้งไก่เจ้านี่ ระวังพักยก ตอนเจ้าป่าน้อยเข้าอยู่นะเจ้าเนาะเป็นหมู่เป็นฝูงอยู่ นึงยกสักกำหนึ่งพอได้ป่าวิโซกินก็เลย เปิดคลิปไทยทำเจ้า มันได้ฝูงใหญ่ โอ้ยฝั่งมาถ่ายกันเจ้า โอ้ย ไหน โอ้ โอ้ตัวใหญ่ โอ้มันโดดก็แม่โดดออกไปห้องก็
ออกไปสิ
โอ้ เป็นเสียบ ป่ามันขึ้นหน่ออ่ะเนาะ ปาด ป่าขึ้นแน่นอนเดี๋ยว
เก่าโต
เก่าตัว ตัวว่าน้องเข้าจีอันนี้แม่ที่น้องโทรหาแม่นนะ โอ้หมวนขนาด โอ้อิด เดี๋ยวยองไทยแม่มกำเจ้าของเฮาดักเซ่ เอาหมอ
ยกขึ้นมา
เอาหมอ
เอ้ย
แต่นี่ ได้ปลาซิวโต นี่เอาไหมเอาไหม
สองตัวเหรอ
สองตัวอยู่แล้ว เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน
เก็บเล็กผสมน้อยไปก่อน ตามไปเลยละ โอ้ละ
มาละ เอาเลย
หมูเห่านี่
เฮ้อ โอ้
เอ้ยมันโกขิบ
มันโก้คีบ เนี่ยนี่เวลาตั้งใจถ่ายนะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เจ้าสองตัวก็ยังดีอุตส่าห์หล่นมาขอพอสักฝูงก็ไม่ได้ห่อ
มันมาเป็นฝูงละ
อันเดี๋ยวน้องไปแล้วเด้อ
ไปเลย
ไปรุ่นกัน
ปล่อยมันเป็นฝูงกัน
ผมใส่ปลามันขอคีบเจ้า น้ำมันหนิ่งมันวนเนาะ อันนี้ง่ายมาตั้งเท่เจ้านี่มาปลามันตกตั้งหัน เดี๋ยวไปรุ่นไปเปิดดีกว่าเจ้าป่ามันบอกไปมาตั้งนี่เนาะ ป่ามันบัดลงเจ้ามันขึ้นมา ตอนแรกนี่เหมือนจะถ่าอยู่เจ้า แต่ตอนนี้มันถ่าแล้วเอาไปพอพุ่นดีกว่าเนาะ นี่เราจะละไว้นี่ก่อน อีกหนึ่งไปเอาคลิปก่อน เดี๋ยวปลาไปหมวนพุ่นดีกว่าเจ้า หนึ่งตัวสองตัว สามตัวสี่ตัว เนี่ยเข้ากูกำมาเจ้า ตัวว่าอย่างหนึ่งก็เอี้ย ตัวว่าน้องก็เอี้ยอีแม่
เราต้องเอาปลาตัวเล็กตัวน้อยไปก่อน
เออ <laughs> ปลาซิวปลามีราคาเอาตัวตีห้อยพุ่นก่อน
คุณนะ
ที่ตักแม่กับเมีย
นี่กะบานซื้อถึง120เนี่ย
เร็วมา
แม่บอกหูมะ
วาย หันหัวเราะไปไงอะ
คุณนะ
เออไปไงมัน
รู้
มีซิดได้ไปไงนะนี่นะยองดีๆ ขอเพิ่มตัวฮะ เป็นกำป่าแน่นเจ้าถ้าเป็นหญิง <laughs> หลุด
รู้ตัว
น้องนี่โจ้ถุงมือกำใส่มกำ
ตรงนี้ในหัน มันอันเป็นคันมือ
เออแม่น่ะโอ้มือน้องมีกระหอ เป็นเหี้ยนกว่าหอปะโห
เป็นหัวนะ
<laughs> มันไม่ได้อากาศเจ้ามันเปียอยู่วันค่ำเนาะ
แม่เนาะ
เอารุ่นใหม่
มันเป็นปลาอย่างพวกนี้เนี่ย
ไหน
ขวด
ปลายัง ปลาปกป้อมนะกะ
ไม่ใช่ ปลา สวยหน้ากะปลา
ปลาสร้อยเนื้อนวล
เขาต้องต้มมาก่อนนะ
ปลาสร้อยเนื้อนวลกับปลาปกป้อม
เขาก็มาอีกก็ถึงดีนะ
เนาะ ปุ่นเข้าเห็นเลยที่ลูกอยู่น่ะ
โอ้
ถามเข้าเห็นเลยได้เก็บแอนบ้านลำหู
กล้ากัน
เป็นเต้าเฮาอู้กันฮะขนาด <laughs> ตีหนึ่งจะเงียบกัน
แต่กล้าหา
เออ
แต่กล้า
<laughs> ถ้าอยู่คนเดียวมันเงียบเหรอ
ได้
เดี๋ยวเขาทักไปฮะ
นะ เออ
เนาะนั่นเนาะนั่นเนาะ โอ้มันติ
ติดตะหิมมาหัวเราะ
ดตั้งหิม
โกงก็ฮะ
มันออกแล้วหือ มันจะไปแล้วกันนะ <laughs> มุ่งหน้าไปทางพุ่นละ
ว่าไหวไหนไปพูดหมดอ่ะ
<laughs> มันเข้าแล้วพอจะออกแล้ว
ไหวไหนไปพูดหมดอ่ะ
เออยังมาเข้าเป็นฝูงห้องนะ
แม่ละ เขาเป็นกระท่อนกระแท่น
ดู ปลาใหญ่ได้สองตัวบ่เข้ากล้องสักตัว ขอสักตัวเถอะ เข้ากล้องให้หญิงหนึ่งสักตัวเถอะช็อตดีๆงามๆ เจ้าได้หนึ่งเก็บบรรยากาศให้พอแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ <laughs> วันนี้ตัดหญิงหนึ่งมันแบบพอได้ป่าเนาะ ตอนได้ป่าแรกๆบ่ได้ถ่ายทำเจ้าเสียดายขนาดเลย มาคิดว่าตอนพอสายๆมาบ่เคยเข้าเนาะ ป่ามันขึ้นเจ้า ขึ้นมาฟังตั้งเพ่ ที่แม่เปิดปุ้นเข้าดีเจ้านี่ดีนึงจะเก็บบรรยากาศให้พอแค่นี้ก่อนเนาะ จะได้บ่ยาวเกินไปเก็บบรรยากาศให้พอกับพอแล้วเจ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หญิงหนึ่งตัวนะเจ้าเนาะ จะได้มีแฮงทำคลิปต่อไปเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้าหญิงหนึ่งกำลังปิดกล้องเจ้านี่ ถ่ายลบถ่ายลบเนาะป่าบ่เข้า กล้องปิดคลิปปิดกล้องปุ๊บป่าเข้าปั๊บ ป่าอายกล้องเจ้านี่ ได้มั้ยกู ใจกัน ได้อยู่นี่ มุมนี่มันบ่ค่อยงามเนาะ แต่ว่าอัน แดดมาตั้งเทศแล้วเจ้า ก็ง่ายกล้อง นี่ <laughs> เจ้าโอ้ยเวลาถ่ายมันได้เนาะ เวลาถ่ายมันได้เจ้านี่ตะเพียนเจ้า นี่นี่พอ กล้องปิดคลิปปุ๊บ ได้ปั๊บ <laughs> อุ้ยป่านอายกล้องเจ้านี่ นี่ ใส่โอเคอยู่เจ้า นี่ <laughs> มัน โอ้ยก็ว่า เสียงรถไถที่ไหนเจ้า กลุ่มพลามอเตอร์ นี่เมื่อกี้ลืมถ่ายบัตตันเจ้านี่4 5กัน4 5เป็นห้องอะไรอย่างฮะ ว้าว มีสอง <laughs> กระบี่ยักษ์ <laughs> แวะเก็บบรรยากาศมาคือพอเอามาดูผลสรุปของหญิงหนึ่งวันนี้เจ้า นี่ โอ้ย อันนี้นวลจันทร์วันนี้ใส่ บะเต่าตะวานะเจ้าเนาะ นี่ตะเพียน นี่ปลาบูเจ้า อีกนึงบะอยากจะบอกว่าปลาลิม โอ้ยถ้าจะตัวประมาณเนี้ยบ้านกับมันตัวโตแขนอย่างนึงเนี่ยดู มันเข้าจำแล้วเจ้าแล้วกับนี่มันกั้นออกมันปุ่งปุ๊ดจำอย่างนึงพระเจ้า อย่างนึงเอาแขนลองหล่อหูน่ะเข้าได้สบายเลยอ่ะมันรุดมันปุ๊ดจำเนาะเสียดายขนาดเลยเจ้าตัวปุ่นเนาะเป็นโลโลป่ายปุ่นเนาะเจ้า มาได้สักกำ และนี่คือปลาสร้อยเนาะ ปลาสร้อยวันนี้ไส้งามเจ้านี่ปลาข้างไรแล้วก็ ใส่งามเจ้า อันนี้ แยกนิ่มน้อย <laughs> เป็นปลาซิวเนาะปลาสไตแล้วก็กำแหนกเก็บป่าลูกนี่เจ้ามีคนเหมือนสั่งป่าลูกนี่เนาะ อีหนึ่งเก็บไว้ฮือเปิดจะเอาไปใส่เบ็ดเจ้านี่ อีหนึ่งเก็บไว้ฮือเปิดมาเอาสักกำ ก็เลย มีหมดเนี่ย นี่เจ้า สรุปผลงานวันนี้ โอ้ยว่าจะไปกำเดียวเจ้านี่ ย้อนปลาลิมเนี่ยฮืออีหนึ่งอยู่วันค่ำปิกปบมืด <laughs> ปิกปบค่ำเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงหนึ่งตัวนะเจ้าเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หญิงหนึ่งตัวเจ้า อยากจะสนับสนุน ค่าใช้จ่าย อยากสนับสนุน ก็ช่วยโดเนทได้นะเจ้าเนาะ ติดบัญชีพร้อมเพย์ติดแปะไว้ให้เจ้าคนละ5 บาท10 บาทได้หมดนะเจ้าเนอะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า